เดี๋ยวใจเย็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้าว
ไม่ต้องกลัวผมเด็กแว้นเก่า
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับ อ๋อ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เบรกได้เปล่า
ปลอดภัย
ดับเครื่องดับเครื่อง
พูดดีพูดดี
ขอลงดับเครื่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคุณผู้ชมครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตื่นมาคุยทางช่อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
9 MCOT HD นะครับผม
HD ใช่แล้วค่ะวันนี้เราบุกมาที่ระยอง ลงกันก่อนไหมลงกันก่อนไหม
น้อง น้องสกอยเต้นโชว์พี่หนึ่งตึ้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 ง
ตึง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  ตึงตึงตึง
โอ้หนูเต้นเบาลูกนะ
เดี๋ยว
หนูยังไม่ได้
ยังไม่ได้เต้นเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้ว พี่เต้นไม่เท่าไหร่แต่พี่ย่าขาสั่นอย่างนี้แล้วนะเมื่อกี้ขับรถอะ
เรามาคุยกับเจ๊หลวยเลยดีกว่า
ขอลงก่อนขอลงก่อน
เดี๋ยวขอลงก่อน
ลงมาก่อนลงมาก่อนมา
โอ้ตาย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 
ระวังระวังลูก
หน่อยรับหน่อย
นี่เคยขับมาจากนี่ช่างแฟนฉันนะ
แฟนฉันต้องบอกว่าปลอดภัยเราเมื่อกี้ขับเป็นรถซาเล้งนะครับวันนี้เราต้องถ่ายทอดสดนะครับที่ตลาดสตาร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับตลาดสด้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยองเลย
ใช่แล ว ใช่ค่ะเรามาทักทายกันหน่อยดีกว่าสวัสดีนะค
ใช่ สวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะทุกคน
สวัสดีคร บ
ะ
สวัสดี
ป้า
ว่าไงลูก
ถือไมค์ครับ
อ๋อ
เรียกพี่ดีกว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนินค่ะ
พี่นินเป็นคนระยองไหมคะ
พี่นิน
ไม่ใช่คนนนท์ค่ะ
คนนนท์
อ๋อแต่คนนนท์มาอยู่ระยอง
ว้า ว
คิดยังไงถึงขายหน้าเพื่อนหนูคะขายหัวเพื่อนหนูทำไม
เดี๋ยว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 
อ๋อเพราะระยองเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็ขายของดีมากค่ะ
อ๋
ค่ะแล้วมา
อ๋อซึ่งไม่
อ
อยู่นานหรือยังคะ
ได้เกี่ยว
เกี่ยวสิ
พี่นินมาอยู่นานหรือยังคะ
มาไปอยู่ตอนนี้ได้ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าไม่
อ๋อปีกว่าแล้ว
แต่พี่สาวของพี่อยู่มา10
นานเท่าไหร่
กว่าปีแล้ว
ยังไม่ได้ถามเรื่องพี่สาวเลย
พูดถึงว่า
อ๋อ
อยากเล่า
อยาก
อยาก
อ่ะ
เล่าไงวันนี้ดีใจที่ได้มาเจอนะคะ
เล่าอยากเล่า ค่ะ
ค่ะ
ดีใจไหมคะหล่อไหมคะ
รอกันในโทรทัศน์อีก
นี่พี่ก็ให้หัวหมูแล้วชิ้น
โอ้ เดี๋ยวคุณลดน้ำหนักอยู่คุณวางเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ถึงต้องบอกขายดีไหมพี่แต่ละวันนี้
ขายดีใช่ไหมคะ
โปรโมทเลยร้านอะไรยังไงชื่ออะไรโปรโมทเลยครับ
บางวันก็ขายดีค่ะ ดีทุกร้านนะคะ
อ้าว
ดีทุกแล้วดีทุกร้าน
ถ้าไม่ดีใครจะมาขายล่ะคะ
โอเคโอเคเอาไม่เอา
ไปร้านต่อไปขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับป้าหลวย
ะ
บอกเลยว่าคนเยอะมากแล้วก็คน
เยอะจริงๆ
นี่
มาดูเราเยอะมากแล้วก็ของกินขายเยอะมาก
เป็นตลาดสตาร์ใหญ่
ของคาว ไปเรียบร้อยแล้วเอาของหวานบ้างดีกว่า
มาของหวานสวัสดีค่
ของหวาน
สวัสดีครับป้านี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ป้านี
พี่ชื่ออะไรคะ
ทำอะไรจดหวยเหรอหรืออะไร
ดูสคริปต์
อ๋อดูสคริปต์
อ๋อดูสคริปต์มีสคริปต์ด้วยอ่ะ
ดูสคริปต์มีสคริปต์ด้วยเหรอ
ทีมงานบอกให้พูด <laughs> ถือหน่อยนิดนึงครับ
ไม่คือ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องดูเอาตอบสดๆเลยพี่ชื่ออะไรคะ
เรา
ชื่อ
ถือไมค์ค่ะถือไมค์เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ใช้ถือไม้ด้วย
ชื่อสมควร อันนี้ชื่อร้านพี่สาว
อันนี้ชื่อร้าน
ข้าวเหนียวหมูมวนเอ้ยข้าวเหนียว
ไอ้
เจ๊ประภา
หมู
เจ๊ประภา
ข้าวเหนียวมูน
อุ้ยหนูชอบมากเลย
นี่ ผมอยากรู้คำถามหนึ่ง
เออ
คนระยองเนี่ยทำไมต้องลงท้ายคำว่าฮี
ว่า
ผู้หญิงมันเยอะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ผู้หญิงเยอะ
ผู้หญิงเยอะเกี่ยวอะไรอ่ะ
ผู้หญิงเยอะ
อ้าวอะไรมันก็ฮิ
อ๋อ
ตลกอ่ะ
เข้าใจว่า
อ๋ออะไรวะ
อ๋อจริงเหรอผู้หญิงเยอะ ก็เลยใช้คำนี้เหรอะคะ
อ่ะเปล่ามันเป็นเหมือนกับ อะไรอะลงท้ายใช่
เป็นคำพูดติดปากอ๋อ
อ๋อ
เหมือนเช่นแบบว่าใช่นี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่นะอะไรเงี้ยนี่ก็คือนะฮิก็คือนะใช่ไหมฮะ
อ่ะ ก็อย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ค่ะ แต่ว่าพี่เป็นคนระยองเลยใช่ไหมคะ
เป็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นคนระยองแท้ๆเลย
ค่ะ
นะคะ
แล้วถ้าสมมติเรามาระยองเราจะต้องไปเที่ยวไหนคะ ก็แบบไม่เคยมาเลย
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดแล้วมีอะไร
เกาะเสม็ด
หาด
อีกคะ
แหลมแม่พิมพ์
แหลมแม่พิมพ์โอ้เมื่อวานกิ๊บไปกินที่นี่อยู่
แต่แม่พิมพ์ ไปทำอะไร
อะไรอะไร
อาหารทะเล สดมากที่แหลมแม่พิมพ์ดีมาก
โอ้
แล้วมีที่ไหนอีกคะ
แล้วก็หาดสุชาดาไง
หาดสุชาดา
หาดสุชาดา
เออ
ก็
เอาอย่างนี้เราบอกคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าว่าร้านขนมชื่ออะไรอยู่ที่ไหนยังไงบอกเลยค่ะ
ก็ชื่อร้านเจ๊ประภาข้าวเหนียวมูล
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ตลาดสตาร์จ้ะ
ค่ะ
ขายดี
เอา
นะขนมอร่อย
ไหมคะ
อ่ะ
อร่อย
ทำไมอ่ะออกทีวีแล้ว
200 200
คุณออกทีวีคุณก็ต้องจ่ายให้ผมฟรี
200 คุณแต่คุณลดน้ำหนักอยู่ คุณวาง
ผมเอาไป
ไม่
วางดีกว่า
ฝากพาวูดดี้
ไม่พระไม่ฉันตอนนี้
200 200 อ่ะ
วาง 200ด้วย
โอ้
200
200 ด้วยอ่ะ
200เฮ้ยแต่หมดนี้
ทำมาหากิน
200คุณอย่าทำอย่างนี้กับเขาขอบคุณนะ
โอ
ค่ะ
คะ
เคป้าขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ้ย
รับไม่ด้วยแจ็คเอ๋ย
<laughs> เรียกป้าเลย
ของกินเยอะมาก
นี่ถือว่าตลาดสตาร์ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในระยองนะคะเขาค้าส่งในช่วงกลางวันสามารถ
ใช่
ต้อง
มาซื้อโอ้โหกับข้าวได้เยอะมาก
อุ้ย
อะไรอะไร
เขาเอาลูกหนี
มาเร็วมาเร็ว
แจ็คเดี๋ยวเด็กกลัว
เลยอะ แจ็คเดี๋ยวเด็กร้องไห้อีกว่าไงลูก
มาลูกมาหาพ่อกับลูกไหม
มีของขายเยอะมาก
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรคะ
ใช่ค่ะ
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า